ฉลามที่ออกลูกเป็นไข่ ฉลามประเภทนี้จะวางไข่ไว้ในสิ่งแวดล้อม ซึ่งไข่จะถูกห่อหุ้มด้วยถุงไข่ที่เรียกว่ากระเป๋านางเงือก ซึ่งช่วยปกป้องไข่จากอันตรายภายนอกฉลามที่ออกลูกเป็นไข่คือ ฉลามกบ Carpet shark ฉลามกบจุดขาว Bamboo shark ฉลามที่ออกลูกเป็นตัว ฉลามประเภทนี้มีการตั้งครรภ์ภายในตัวเมียและตัวอ่อนจะได้รับสารอาหารโดยตรงจากแม่ คล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เมื่อตัวอ่อนโตเต็มที่ก็จะคลอดออกมาเป็นตัวฉลามที่ออกลูกเป็นตัว ฉลามขาว Great White Shark ฉลามเสือ Tiger Shark ฉลามวาฬ Whale Shark ฉลามหัวค้อนใหญ่ Great Hammerhead Shark ฉลามเสือทราย Sand Tiger Shark ฉลามหัวค้อน Hammerhead Shark ฉลามหูดำ Blacktip Reef Shark ฉลามพยาบาล Nurse Shark กดติดตามไลค์แชร์ให้ฉลามนะ